สวัสดีครับ วันนี้ลูกค้า Honda Mobilio เข้ารับบริการเปลี่ยนโช้คอัพและซ่อมบำรุงช่วงล่างชุดใหญ่นะครับ ลูกค้าเลือกใช้เป็นเซตนี้ครับ โช้คอัพที่เลือกใช้วันนี้นะครับ เป็นโช้คอัพ Monroe รุ่น โอ อี Spectrum นะครับสำหรับรถ Honda Mobilio นะครับ ตัวนี้จะเป็นโช้คอัพที่มาช่วยเพิ่มความนุ่มหนึบเนียนนะครับ ลดอาการโคลงเคลงย้วยส่ายนะครับ ให้กับ Honda Mobilio ได้เป็นอย่างดี มาพร้อมกับเซตอะไหล่ส่วนควบทั้งหมดนะครับ อย่างเช่นเบ้าโช้คกันกระแทกกันฝุ่นทั้งคู่หน้าและคู่หลัง พร้อมบริการติดตั้ง setup เรียบร้อยนะครับ และลูกค้าเลือกรับบริการซ่อมบำรุงช่วงล่าง เปลี่ยนลูกหมากคันชักและลูกหมากแหลกใช้งานเป็นของตองห้าประเทศญี่ปุ่นนะครับ ร้านของเราเป็นตัวแทนลูกหมากตองห้านะครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นของแท้นะครับ ลูกหมากแน่นใช้งานได้ยาวนานนะครับ ตัวนี้น่าใช้มากๆ เรียกว่าเปลี่ยนครั้งเดียวนะครับ ใช้งานได้ยาวนานใช้งานแบบลืมไปเลยนะครับผมทั้งหมดนี้พร้อมบริการติดตั้ง setup และตั้งศูนย์ให้แบบครบจบในที่เดียวสำหรับที่ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจเข้ารับบริการเปลี่ยนโช้คอัพซ่อมบำรุงช่วงล่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวและยางรถยนต์เรียนเชิญได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองโทร ศูนย์ แปด หก ห้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับนะครับ สวัสดีครับ